สวัสดีครับ เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปฮ่องกงนะครับ เราไม่ได้ไปมา สาม ปีแล้ว ฮ่องกงเปิดประเทศให้นั่งกินข้าวในร้านได้แล้ว เราก็ไม่รอช้าก็จองตั๋วไปกันเลย วันนี้ทริปนี้เราไปกัน ห้า วัน สี่ คืนนะครับ เราจะไปกินกินกินแล้วก็กินนะครับ อ๋อ มีคอนเซปต์อีกคอนเซปต์หนึ่งเรามากับแม่หมอกุ๊กกิ๊กครับ แม่หมอไปมูพวกกูไปเมาครับ คอนเซปต์ทริปทริปนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ฮ่องฮ่องกงนะครับผม สวัสดีครับ มาอยู่ที่ฮ่องกงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีจิมซาจุยครับกำลังจะไปสถานีมงก๊ก วันนี้เราจะกินมื้อแรกกันเป็นติ่มซำครับ เราจะไปกินร้านดิมดิ่มซำ ดิมติ่มซำไม่รู้ออกเสียงยังไง รถมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปมงก๊กกัน ครับอยู่ในร้านแล้วนะครับ ติ่มติ่มซำสั่งไปหลายอย่างมากๆ ก็เป็นติ่มซำแบบแนว modern modern นะร้านก็ดูแบบสะอาดสะอ้านเป็นร้านแบบสมัยใหม่ มีหลายสาขาด้วย แต่ว่าวันนี้เรามาที่สาขามงก๊กนะ สั่งไปหลายอย่างเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ทำไมสิบ ค่าเสียหายมื้อนี้ครับเจ็ดร้อยเหรียญ ประมาณ สองพันแปดร้อย ก็โอเคนะ กินกันเจ็ดคน ไม่ได้กินแบบบ้าคลั่งแต่ก็ถือว่าอิ่มใช้ได้นะครับ ร้านนี้ครับ ดิมดิมซำอยู่ที่มงก๊ก จริงๆมีประมาณ สามสี่ สาขานะ แต่สาขานี้ก็ดีเลย สะอาดสะอ้านดี ไปต่อไปเราจะไป เดินเล่นที่มงก๊กกัน ถึงมงก๊กแล้วนะ ตรงนี้เป็นสี่แยกที่แบบ คนชอบมาถ่ายรูปด้วยแหละเนี่ยมงก๊กก็จะเป็นร้านขายรองเท้าเยอะๆเลยมีหลายแบรนด์มีแทบทุกแบรนด์เลยครับ แล้วก็นี่เพื่อนกำลังมาดู New Balance เสียตังค์เรียบร้อย
คนนี้คือบาช้อปปิ้งที่แท้ถูก
ทรายผู้ ไม่อยากเอา Christian Dior ลุยฝน ก็เลยเสีย เสียตังค์ให้ New Balance เราอยู่ที่ฟาหยวน Street มันเป็นตลาดเหมือนแบบ คล้ายๆตลาดนัดอะแล้วก็ข้างๆมันก็มีร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ พอดีพาสาวๆเข้ามาดูเสื้อผ้ามาช้อปปิ้งกันเผื่อว่าจะได้เสื้อหนาวใส่กันในทริปนี้เลยเนี่ยมันก็จะเป็น ตลาดนัดอย่างเงี้ยข้างหลังมันก็จะเป็นแบบ บูธตั้งคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวไปเดินดูในตลาดกันดีกว่า ตลาดนี้ก็อยู่แถวๆหม่งก๊กนะครับ เดินมา ก็เรียกว่าเป็นหม่งก๊กที่เป็นฝั่งปรินซ์เอ็ดเวิร์ดอะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเสร็จจากหม่งก๊กเดี๋ยวเราจะกลับไปแถวจิมซาจุยแถวที่พักของเราลืมบอกไปทริปนี้เรานอนแถวจิมซาจุยนะ ตัดภาพมาที่จิมซาจุยครับตอนนี้เรามาถึงที่จิมซาจุยแล้วตอนนี้อยู่ที่ห้าง The One อยู่ริมถนนนาธานเลยนะครับเราอยู่ที่ชั้นสี่พอดีผมมีนัดกับเพื่อนชาวฮ่องกงนะครับเขาเป็นเจ้าของร้าน Tea Brush เป็นร้านชาที่อยู่ที่ห้างเนี้ยนะครับ เขาชื่อ เทอรี่กับสตีเฟนครับผม นะครับ Hi Terry Hi Stephen เขาเป็นเจ้าของร้าน Tea Brush นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูร้านเขาก่อน นี่เป็นร้านชานะครับ ตัว signature ของเขาจะเป็นตัวตัวนี้เลย นะเป็นชานมที่ป้ายด้วย งาดำนะครับ ชื่อ Tea Brush ก็คอนเซปต์ก็จะเป็นตามร้านเลยนะก็จะเป็นชาที่แบบเหมือนเอาพู่กันมาป้ายๆอะไรเงี้ยเป็นแบบศิลปะ นี่ตัว signature ของเขาพอดีสั่งมาสักพักแล้ว ก็เลยกินไปสักพักแล้วอร่อยมาก อืม ตัวนี้มันจะเป็นชาอูหลงใส่นมนะครับแล้วก็ป้ายด้วยแบบ paste งาดำแล้วไข่มุกเขาอะเป็นไข่มุกแบบโมจิอร่อยมาก เนื้อมันจะ เอ่อหนึบๆอะแต่แต่ว่ามันจะไม่แบบหยุ่นๆเหมือนไข่มุกที่เรากินทั่วๆไปนะ มันจะกัดแล้วขาดอร่อยแปลกๆดีแล้วชาก็หอมมาก งาดำก็รสชาติดีอันนี้เป็น signature เขาเลยอร่อยผมชอบครับ นี่แก้วที่สอง เป็น jasmine tea ที่ใส่นมเหมือนกันแล้วก็ป้ายด้วยเผือก ทาโร่ไข่มุกเป็นโมจิเหมือนกันเผือกอร่อยมากหอมมากคือเป็นเผือกที่แบบไม่ได้เผือกที่เรากินบ่อยๆอ่ะทั้งสองแก้วอ่ะแก้วละสี่สิบสองฮ่องกงดอลลาร์ที่เป็นเงินไทยก็มาร้อยหกสิบกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบก็เป็นราคาปกติของที่ฮ่องกงนะ แล้วก็ เขามีนี่ด้วย เจลาโต้นะอันนี้เป็นรสลิ้นจี่ อ่าเป็นฮ่องกง tea นะครับอันนี้เป็น dark chocolate ผมชอบตัวนี้อร่อยมากๆเลย กินลิ้นจี่ก่อน อันนี้จะออกแนวเป็นซอเบต์เปรี้ยวๆหวานๆคือจะหนักหวานมากกว่าเปรี้ยวแล้วก็หอมจะหอมกลิ่นลิ้นจี่ เอาไว้ตัดเลี่ยนได้อร่อยกินง่ายๆ ตัวนี้เป็น Chinese tea. What's the name of this one?
铁观音。
Come again?
铁观音。
Tek Guan Yin.
เป็น ชาฮ่องกงแหละอืม คือ feel แบบไอติมชานมเลยแต่ว่า กลิ่นชาจะไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยอร่อยแล้วก็ไม่หวานมาก อืมชอบผมชอบตัวนี้ที่สุด
ยังไง
ตรงนี้ dark chocolate เป็น dark chocolate ที่ถูกต้องที่สุดก็คือติดขมไม่หวาน หวานนะแต่ว่ามันน้อยมันเป็น dark chocolate มันก็ต้องขมนึกออกไหม อันนี้แบบความขมกำลังดีเลยไม่ขมเกินไปแล้วก็ไม่หวานมาก อืม อันนี้อะไรเอ่ย
เป็น rose
Rose เอ่อ jasmine rose and jasmine
Rose and Jasmine Tea ก็เป็นชามะลิกับชากุหลาบ
จะคือ
ใช่
อย่างเดียว
กลิ่นกุหลาบ
อืม กลิ่นกุหลาบชัดมากๆ
And also like this ice cream.
เมื่อกี้คือกลิ่นกุหลาบชัดเพราะกินดอกกุหลาบไปด้วยแต่มันกินได้นะมันเป็นดอกไม้กินได้
ยังไงคะ ใช่ใช่
อยู่ที่ห้างเดอะวันนะจิมซาจุยชั้นสี่ถ้าเราเข้าจากหน้าห้างครับมันจะต้องเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาก่อน มันถึงจะเจอลิฟต์ เรากดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็มาเจอร้านเลยชื่อร้านว่า Tea Brush ก็ตรงตัวเป็น brush ที่เป็นแบบพู่กันนะครับผมชอบมากผมเคยมากินเอ่อเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วก็แบบชอบก็ได้คุยกับเจ้าของเขาแล้วก็ ติดต่อกันเขาก็บินมาเที่ยวที่ไทยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันวันนี้ผมกลับมาฮ่องกงอะไรเงี้ยก็เลยมาเยี่ยมเขาจริงๆจะไปทานข้าวด้วยกันด้วยแต่ว่าเรากินติ่มซำมาอิ่มมากๆแล้วเดี๋ยวเอาไว้ขออนุญาตเลื่อนนัดเขาเป็น วันหลังแทนนะครับ ตรงนู้นมีร้านอาหารไทยกับร้านอาหารเวียดนามที่คนเยอะมากๆเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะเผื่อใครอยากมาตามอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเลย นี่คือร้านอาหารไทยฝั่งตรงข้ามร้านทีบรัชเมื่อกี้เลยนะทีบรัชอยู่ตรงนี้ นะ ร้านอาหารไทยก็อยู่ตรงนี้ ชื่อคอมโบขุนทองผมก็ถามเพื่อนว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรทำไมคนเขาถึงชอบกินกัน เพื่อนคนฮ่องกงบอกว่าเอ้ยราคาเขาไม่แพงคือ เอ่อถ้าเรามาดูในเมนูอ่ะแล้วเปรียบเทียบกับบ้านเราโอเคมันสูงแต่เขาบอกว่าอาหารไทยในฮ่องกงถ้าคุณกินแล้วแชร์กับเพื่อนเนี่ยแล้วหารตกคนละไม่ถึงสองร้อยเหรียญอ่ะเขาบอกว่านี่คือ normal price ซึ่งอันเนี้ยเขาให้ได้ให้ราคานี้ได้แล้วคุณภาพอาหารเขาก็ดีแต่ผมยังไม่เคยกินนะแต่เพื่อนผมบอกว่า ใช้ได้เลยแล้วก็คนฮ่องกงก็ชอบมากินกันเพราะว่าราคาได้รสชาติอร่อยนะไว้มาลองดูนะครับพวกเราดูคิวดิวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์นะคนมากินกันแบบ เอ่อเต็มเลย ตรงนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามเพื่อนบอกว่าเป็นเจ้าของคนคนคนเดียวกันคิวยาวเหมือนกัน คนเต็มหมดเลยอ่ะ ใครอยากลองกินอาหารไทยอาหารเวียดนามในฮ่องกงก็มาลองดูนะ
เสร็จจากร้าน Tea Brush นะครับ เราก็มาต่อกันที่ร้านลูลูครับ เป็น Pub and Restaurant สไตล์ไอริชอยู่แถวแถวจิมซาจุยนะครับ รสชาติอาหารก็ดีทีเดียวนะครับ แถมยังมีเก๊กฮวยมีฟองแบบ local ของฮ่องกง ชื่อว่าฮ่องกงเอมเบอร์ รสชาติดีทีเดียวผมแนะนำเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่ง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับ